ประมาณคิดเป็นเงินไทยประมาณ 600,000 บาท แต่ถ้าถึงมาถึงบ้านเราก็เหลือ 99 ค่ะ เพราะว่าโดนก๊อปปี้ค่ะ And now, ladies and gentlemen, please welcome Whitney Houston Remix. โอ้ย เอาละค่ะ พันโหไม่รู้อะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย พันจริงพันอยู่ข้างในพันหัวที่ไรคนลุกทุกที อาบน้ำหัวน้ำไม่ได้โอ้เอาสำลีปั่นอย่างดี จะปั่นอย่างไรมันก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนจี๊ดจ๊าดเหลือทีพันหัวทุกทีคนลุกคนชาย โอ้ยค่ะนะ พันโหไม่รู้เป็นอะไร เอาเสาไฟมาปั่นก็ไม่หาย พันจริงมันคันอยู่ข้างในพันหัวที่ไรคนลุกทุกที พี่จะหาหน้าให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยคันอยู่อย่างเนี้ย ตอนเด็กๆไม่เคยจะคันเสียที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่ปีสองปี ก็เริ่มมีอาการสังคังอ่ะ โอ้ยค่ะนะ พันโหไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย พันจริงมันคันอยู่ข้างในพันหัวที่ไรคนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรก็ยกให้ทันที จะกินจะฉีดขอให้เป็นยาดี จะลองจะฉีดยาสักทีสองทีถ้ายาเขาดีหูนี้ คงหายค่ะ พันโห ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย พันจริงมันคันอยู่ข้างในพันหัวที่ไรมันลุกทุกที พี่จ้าหายาให้หน่อยไม่งั้นจะคอยคันอยู่อย่างเดียว ตอนเด็กๆไม่เคยจะคันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่ปีสองปี ก็ มี อะไรอ่ะ โอ๊ยปวดเยี่ยว ท่านโห เป็นอะไร เอาสักทีมา ก็ไม่ทัน เจ๊ พันอยู่ พันโหทีไรคนโลกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาได้จะยกให้ทันที จะกินจะฉีดขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสักทีสองที ให้ยาเข้าหูดีคงหายค่ะ หันหลังให้เด้ ขอบคุณมากค่ะ วาระดิถีวันคล้ายวันเกิดของพี่นาวขอให้พี่นาวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของญาติสนิทมิตรสหายนะคะ ก็ยังไงก็โจแอนก็เป็นคนคนหนึ่งที่ปลื้มพี่นาวมาตั้งนานแล้ว ชอบมาก นะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ถือว่าจะเป็นน้องสาวคนหนึ่งนะคะปีต่อไปก็คงจะ มาอวยพรทุกๆปีนะคะหรือว่ามาทำหน้าที่แทนคุณเจนเจนละกันนะคะ ค่ะก็ยังไงอาจจะมา รบกวนเรื่องเสื้อผ้าเรื่องชุดราตรีอะไรอย่างเงี้ยไม่มาตัดด้วย ก็ขอเป็นราคาที่แบบว่า ลดกากีนางนะคะ อย่าง คนอื่นเขาตัด10,000อะไรเจแอนน่าจะเหลือสัก 15,000 นะคะ ก็ขอให้ท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกๆท่านเลยนะคะทุกๆท่านที่ ได้พบกันบ่อยๆหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันวันนี้ก็ถือโอกาส อวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน แล้วก็เดือนเมษาปลายเดือนนะคะผลงานชิ้นใหม่ซิงเกิลใหม่จะออกก็ติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ